และตรงนี้ก็คือกองแลนนะฮะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอปาย ซึ่งเดินขึ้นมา ก็จะเป็นเนินสูงๆ แล้วพอเดินเดินไปก็จะกลายเป็น เหมือน สัน ของหน้าผาเนี่ยทางเดินเหลือแค่นี้ครับ มันเป็นการเขาเรียกอะไรกัดกร่อนของธรรมชาติเนาะ นี่เราก็มองลงไปทะลุลงไป เป็น แบบเหมือนเป็นเหวอะ ทั้งสองข้าง สวัสดีครับกับกายอัพทูมี Channel ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองพาทุกคนมาเที่ยวนี่หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอปายนะครับ ก็คือกองแลนนะฮะกองแลนนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับ ที่มันเกิดขึ้นเชิงธรรมชาติเหมือนลักษณะคล้ายๆที่แพะเมืองผีอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ต้องเดินขึ้นไปด้านในนู่นเลยนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันว่าเป็นยังไงนะครับ และตรงนี้ก็คือกองแลนนะฮะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอปาย ซึ่งเดินขึ้นมา ก็จะเป็นเนินสูงๆ แล้วพอเดินเดินไปก็จะกลายเป็น เหมือน สัน ของหน้าผาเนี่ยทางเดินเหลือแค่นี้ครับ มันเป็นการเขาเรียกอะไรกัดกร่อนของธรรมชาติเนาะ นี่เราก็มองลงไปทะลุลงไป เป็น แบบเหมือนเป็นเหวอะ ทั้งสองข้าง เนี่ยมีทางเดินอยู่แค่นี้เองนี่ นะฮะ ก็ ก็สร้างความหวาดเสียวให้ได้ในระดับพอสมควรนะนี่ดูดิเห็นไหม นี่ <laughs> เห็นไหม นี่เดี๋ยวพาเดินไป เสียวๆอยู่เหมือนกันนะ แต่จริงๆแล้ว ตรงนี้มันน่าจะเป็นลักษณะของแบบว่า ภูเขาดินน่ะ ที่เป็นแบบว่าภูเขาลูกรังแล้วก็ มันถูกกัดเซาะลงไป เขาเรียกกองแลนนะฮะ เนี่ยบางคนเขาก็ไต่ๆไปตามเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะฮะ นี่มันจะเป็น ช่องทางแบบเนี้ย เนี่ย แล้วมันก็จะค่อยๆสึกกร่อนไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยว อีกที่หนึ่งของปายนะฮะ เมื่อก่อนตอนมาตรงนี้ ยังเดินได้อยู่นะนี่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ สึกกร่อนไปหมดแล้ว นี่นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ที่เห็นด้านในนู่นก็จะเป็นหมู่บ้านแล้วก็เป็นเทือกเขา โอเคนะ เนี่ย ถ้าคนไหนที่แบบว่า เก่งๆก็จะเดินเขาก็จะเดิน เลาะตรงร่องช่องทางนี้ไปนะฮะนี่ นะฮะนี่มีรอย ช่องทางเดินเห็นไหมฮะเดินไปนู่น แล้วก็ปีนขึ้นตรงนู้น นะฮะนี่ เนี่ย ตรงนี้ก็น่ากลัวไหมนี่ มีทางเดินเนี่ยมีอยู่แค่นี้เองเนี่ยนี่ นะฮะแล้วก็ไปสิ้นสุดแค่ตรงนี้ เป็นหน้าผาถ้าใครอยากเดินไปฝั่งนู้น ก็ต้องเดิน เลาะเส้นทางข้างๆไปฮะ ซึ่งก็จะมี จุดให้ถ่ายภาพมุมสูงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถมาถ่ายภาพได้นะฮะแต่ก็ ถ้ามาถ่ายภาพมาเที่ยวก็มาเช้าๆนิดนึงแนะนำให้มาเช้าๆนิดนึงเพราะว่าด้านบนนี่ค่อนข้างจะร้อนนะครับ บอกเลยร้อน <laughs> ร้อน ร้อนเอาเรื่องเลยทีเดียว นะฮะ แล้วตรงนี้ก็คือไปทางด้านนี้ก็คือตัวเมืองปายนะครับนี่อยู่ด้านนี้ นี่ ดูนี่ ทางเดินนะฮะเหลือแค่นี้นี่ เวลาฝนตกก็ เวลามาเที่ยวช่วงหน้าฝนต้องระวังให้มากนะครับเพราะว่าเส้นทางจะลื่น นะฮะเพราะว่า ถ้าพลาดลงไปนี่คือกลิ้งคลุกคลุกคลุกลงไปเลยนะ ทั้งสองข้างทาง สูงเพราะเอาเรื่องเลยล่ะ เห็นนะฮะนี่ แต่ร้อนด้านบนนี้ร้อนนะฮะ ถ้ามาเที่ยวต้องมาเที่ยวตอนช่วงเช้าๆถึงจะโอเค ดูสิ ท้องฟ้าฟ้าฟ้า ตรงนี้เขาก็จะมีศาลาให้นั่ง หลบร้อนนะฮะ เนี่ย นี่เป็น ศาลาหลบร้อนนะฮะ นี่เลย ที่เขาเรียกว่ากองแลนนะฮะ <laughs> กองแลน นี่ โอ้โห ก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของ ปายนะครับ ที่เวลามาเที่ยวปาย ก็ลองแวะมาเที่ยวกันดูนะครับ ก็คือเป็น สถานที่ท่องเที่ยวถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติเนาะเขาเรียกลักษณะของมันก็คือจะเป็นลักษณะของที่ว่าดินที่มีการแบบว่าสึกกร่อนไป ลักษณะคล้ายๆกับแพะเมืองผี แต่เป็นลักษณะของการที่ว่าเราเดินบนสันของ เขาเรียกอะไรอะ เนินหินอะที่มันมีการ กัดกร่อน ส่วนแพะเมืองผีเนี่ย ก็เดินด้านล่างนะฮะอันนี้คือเดินด้านบน <laughs> นะฮะก็สร้างความเขาเรียกอะไรความเสียว ให้ได้อีกรูปแบบหนึ่งนะฮะก็แปลกดีนะครับ และยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับอ๋อแล้วอย่าลืม กดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับ